ครับมาแล้วนะครับผมพบกับผมเฮาเกมเมอร์นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV เช่นเคยนะ ช่วงปลายเดือนเราก็จะเจอกับกิจกรรมเช็คชื่อนะครับผม เป็นเช็คชื่อประจำเดือนนะครับประจำเดือนมกรานะครับก็อันนี้เป็นรหัสรองนะครับก็ยังงงๆอยู่ว่า มันโดนชดเชยไปเยอะจังหรือว่าเราเข้าเล่นแต่ว่าเราไม่ได้กด เช็คอินนะครับผมก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะอาจจะเป็นการที่เกี่ยวกับ เราอัปเดตด้วยหรือเปล่านะแต่ผมว่าผมก็เช็คอินอยู่นะแอบงงนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ก็เข้ามาอยู่นะครับผมอันนี้เช็คชื่อครบ 20 วันนะครับวันนี้ที่ผมอัดคลิปจะเป็นช่วงปลายเดือนแล้วนะครับผมวันนี้วันที่ 28 หรือเปล่านะ ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าด้านซ้ายเรา รางวัลครบนะด้านขวามันเป็น เช็คชื่อสะสมนะครับเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็มีรางวัลก็มีทั้งอีโมจินะครับผม มีรูปภาพมีอะไรอย่างเงี้ยเอาเราได้อยู่นี่นะ มันพออยู่อันนี้ 5 แล้วก็เป็นอีโมจิ เป็นชั่วคราวนะครับผม เรามาดูรางวัลหลักกันนะครับผม สำหรับเดือนมกราคม 2568 นะครับหรือ 2025 นะครับเปิดเลย skin ที่จะแจกนะครับผมก็จะเป็นของโตโร่นะ จะเป็นเซตของราศีนะครับผมอันที่ 2 จะเป็น เวเลสนะครับผมใช่ ส่วนฮีโร่นะครับก็จะเป็นอิกนีแล้วก็ลูอี้นะครับผมรหัสนี้ผมมีครบแล้วนะครับผม เราก็จะเลือกเป็นลูกแก้วนะครับเอาไปหมุนลอตเตอรี่กันส่วนใครที่ยังไม่ได้เช็คชื่อนะครับผมก็สามารถ กด ชดเชยได้นะครับให้มันพออย่างน้อยก็ให้ครบ 20 วันเช็คชื่อนะครับในการรับ skin หรือฮีโร่ถาวรนะครับผม แต่ก็อาจจะแอบแพงนิดนึงนะครับชดเชยแต่ละวันนะก็ ดูเงินโกให้ดีนะครับใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามใครได้ skin ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมส่วนผมเลือกเป็นลูกแก้วลอตเตอรี่นะครับผมโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย